ยามแลงเนาะค่ะ นี่ค่ะ มื้อนี้ก็สิทักทายกันเป็นภาษาอีสานมาแปลกจักหน่อย เป็นคนอีสานก็ต้องเว้าอีสานแหล้วเนาะค่ะ ทุกคลิปนี่จะเว้าเป็นภาษากลางนะคะ แต่ว่าคลิปนี้ขอเว้าภาษาพื้นถิ่นนะคะ อันนี้เป็นสวนมันสาคูนะคะ ที่เพิ่งรดน้ำไปหมาดๆค่ะนี่ค่ะ ช่วงนี้ก็ฮ้อนซะเหลือเกิน ฮ้อนตับแตกระเบิดระเบ้อค่ะพี่น้อง การรักษาความชุ่มชื้น เราก็จะใส่ฟางนะคะนี่ค่ะดูค่ะ ใส่ฟางคลุมไว้ใต้พื้นที่อย่างหนา เราคอยหดน้ำ เวลาเราหดน้ำมันก็จะได้ชุ่มชื้นอยู่โดน ทำให้บ่ฮ้อนนะนะคะ คลายฮ้อนได้นิดนึง ก็พอซอยได้ละค่ะช่วงนี้ นี่ค่ะ เขียวๆ ผู้ใดสนใจต้นพันธุ์ไปปลูกก็ทักมาสั่งกันได้เด้อค่ะพี่น้อง งามปลูกง่าย การดูแลก็ง่ายๆ ขอให้มีน้ำมีปุ๋ยใส่บ้างค่ะ โรคกับแมลงนี่แทบสิบ่มีเลยนี่ค่ะ ใต้ฮ่มไม้ใหญ่ต้นไม้ยางนาก็ปลูกได้หมด บ่มีปัญหาค่ะ สนใจก็โทรเข้ามาสั่ง แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะพี่น้องที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด สอง แปด ห้า ห้า อีกรอบนะคะ เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด สอง แปด ห้า ห้า ช่วงนี้ต้นพันธุ์กำลังงามนะคะ ถ้าผู้ใดสั่งซื้อ มีแถมให้เยอะค่ะ แถมให้ทุกออเดอร์ บ่ว่าซื้อมากซื้อน้อย ทางเฮามีต้นพันธุ์แถมให้ค่ะ เอาไปปลูกไว้ถ้ารับประทาน เฮ็ดยงเฮ็ดยา ใบนี่ก็ต้มกินได้ค่ะ ช่วยคลายเครียด บำรุงระบบประสาท ระบบเลือดไหลเวียนโลหิต ดื่มก่อนนอนนะคะพี่น้อง กินแล้วหลับสบาย หลับตื่นสอดแจ้งจัดปัด หลับดีกระดอกกระเดี้ย บ่เชื่อก็ต้องลองกินเบิ่งค่ะจั่งสิรู้ สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ช่วงยามมื้อแลงใบกำลังคลี่ออกก็สิงามดีสวย ทักทายกันเข้ามาได้เรื่อยๆนะคะพี่น้อง อยากสั่งก็ตามเบอร์ที่ขึ้นไว้เลย คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยๆอัปเดตลงให้ชมกันเรื่อยๆค่ะพี่น้อง ขอบคุณที่เฝ้าติดตามรับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ